ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและ AI พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว การแข่งขัน ความคาดหวังไม่สิ้นสุด ความเครียด กลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ ฟรีแลนซ์ หรือผู้ประกอบการ ความกดดันจากภาระงานที่หนักหน่วง เส้นตายที่กระชั้นชิด ความไม่แน่นอนในหน้าที่การงาน และความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงานที่เลือนลาง ล้วนเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดสะสม ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต และประสิทธิภาพในการทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การฝึกสติหรือ Mindfulness ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสมาธิและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างยั่งยืน การฝึกสตินั้นไม่ได้ผูกโยงกับศาสนา แต่เน้นการพัฒนาความตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะอย่างมีคุณภาพ มีการศึกษาวิจัยที่พบว่าช่วยให้สุขภาวะทางกายและใจดีขึ้น ทั้งในบุคคลปกติและผู้ป่วย หลายองค์กรชั้นนำของโลก เช่น Google และ Microsoft ได้นำโปรแกรมฝึกสติไปใช้ในองค์กร จากหลักการและเหตุผลดังกล่าวจึงเป็นที่มาของศูนย์จิตประภัส Mindfulness for Wellbeing Center ภายใต้การดูแลของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะองค์รวม บูรณาการการฝึกสติเข้ากับการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างยั่งยืนให้บริการจัดอบรมและกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสติ ด้วยการสื่อสารที่เข้าใจง่าย กิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตปัจจุบัน และมุ่งให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น เพื่อให้ตระหนักถึงผลของการฝึกสติต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ ด้วยหลักสรีรวิทยาและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทั้งในชีวิตส่วนตัว การทำงาน การสร้างความสมดุลและความสุขจากภายในอย่างยั่งยืน ศูนย์จิตประภัสหรือ Mindfulness for Wellbeing Center ให้บริการกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านสติและสุขภาพจิต Workshop and Talk ได้แก่ พื้นฐานของสติ Mindfulness แนะนำแนวคิดและวิธีนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สุขภาพจิตและการดูแลตัวเอง Mental Well-being and Self-care สมองกับความเครียด วิธีปรับสมดุลอารมณ์ การเขียนบันทึกเชิงบำบัด Journaling Therapy เพื่อช่วยให้เข้าใจตนเองและจัดการอารมณ์ เวิร์กช็อปการตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างมีสติ กิจกรรมช่วยจัดการความเครียดและอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพได้แก่ เทคนิคการผ่อนคลายและปรับสมดุลอารมณ์ Breath Work Therapy การฝึกหายใจลดความเครียดและกระตุ้นพลังงาน โยคะนิทรา การฝึกผ่อนคลายแบบลึกผ่านสมาธิ โยคะภาวนา ผสมโยคะกับการฝึกสมาธิ ชี่กง การเคลื่อนไหวที่เน้นพลังภายในและสมดุลร่างกาย Sound Healing and Meditation ฝึกสมาธิโดยใช้เสียงบำบัดเพื่อช่วยคลายความเครียด ศิลปะบำบัด Art Therapy การใช้ศิลปะบำบัดเพื่อการแสดงออกทางอารมณ์ การจัดดอกไม้เพื่อความสงบ เน้นถึงประโยชน์ในการช่วยผ่อนคลายและสร้างความสงบ กิจกรรมสร้างพื้นที่สำหรับการฝึกสติและพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้แก่ กิจกรรมเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเดินสมาธิ Mindful Walking ในสวนหรือลานธรรมชาติ Tea Meditation กิจกรรมชาภาวนา กลุ่มสนทนา Mindful Sharing ให้ผู้เข้าร่วมแบ่งปันประสบการณ์และรับฟังกันอย่างมีสติ กลุ่มสนับสนุนด้านสุขภาพจิต Support Group สำหรับผู้ที่เผชิญปัญหาความเครียดหรือความวิตกกังวล สร้างสมดุลในชีวิตเพื่อพบความสุขจากภายใน ศูนย์จิตประภัส Mindfulness for Wellbeing Center